สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะลิเวอร์พูลและนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ คุณสมบัติครบ อาร์เนอร์ยันร็อบโบทำหน้าที่เป็นรองกัปตันลิเวอร์พูลแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลยืนยัน แอนดรูว์โรเบิร์ตสัน ฟูลแบ็กชาวสกอตแลนด์ จะทำหน้าที่รองกัปตันทีม แทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็กขวาชาวอังกฤษ ที่ย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดช่วงซัมเมอร์นี้ ร็อบโบเป็นหนึ่งในนักเตะระดับอาวุโสของทัพหงแดง โดยนักเตะย้ายจากฮัลซิตี้มาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา แปด ปีแล้ว และลงสนามให้กับสโมสร สามร้อยสี่สิบสี่ เกม โดยเขาเคยได้รับบทบาทกัปตันทีมมาแล้ว เจ็ด ครั้ง กุนซือชาวดัชกล่าวว่าสำหรับรองกัปตันทีมก็คือร็อบโบ เขาเล่นที่นี่มาหลายปีคว้าแชมป์ลีก สอง สมัย เมื่อฤดูกาลที่แล้วมีเฟอร์จิล ฟานไดค์ เทรนต์ ร็อบโบ และโม ตอนนี้เทรนต์ย้ายไปแล้วดังนั้นจึงมีเหตุผลมากมายที่ตัดสินใจแบบนี้ เขาเป็นนักเตะที่เก่งมากและลงสนามหลายเกม รู้ว่าต้องทำอะไร รู้จักวัฒนธรรม ที่สำคัญเขายังเข้าใจวัฒนธรรมของสโมสรและในห้องแต่งตัวด้วย นอกเหนือจากคุณภาพทั้งหมดที่เขาแสดงให้เห็นบนสนามแล้ว เขายังมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมที่เรามีในสโมสรแห่งนี้ด้วย ผมเคยพูดมาหลายครั้งเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาว่าของขวัญที่สำคัญที่สุดที่ผมได้รับจากเจอเก้น แน่นอนว่านั่นก็เป็นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ให้ผู้สืบทอดของผมเช่นกัน วัฒนธรรมแบบนี้ถ้าวันใดผมต้องจากสโมสรนี้ไป โค้ชอาร์เนอร์ระบุ รางวัลส่วนตัวผมคว้ามาหมดแล้ว แรงกระตุ้นสำหรับผมในฤดูกาลนี้มันแตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อย มันจะไม่ใช่การไล่ล่ารางวัลส่วนตัวอีกต่อไป เพราะผมคิดว่ารางวัลส่วนตัวผมได้มันมาหมดแล้ว แรงกระตุ้นหลักของผมในตอนนี้คือการทำเพื่อทีมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันสำคัญที่สุดเลย สิ่งที่ผมกระหายมากที่สุดในตอนนี้คือการพาทีมคว้าแชมป์ ซึ่งในฤดูกาลก่อนถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆ ทั้งด้านความสำเร็จของทีมและรางวัลส่วนตัวพอถึงจุดนั้นคุณก็จะรู้สึกได้เองว่าเราทำมาหมดแล้วจริงๆ และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไป ตอนนี้ผมพยายามจะส่งต่อประสบการณ์ให้กับนักเตะดาวรุ่ง และช่วยทีมป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ ผมต้องการปลูกฝังทัศนคติของผู้ชนะให้กับเด็กๆทุกคน และพวกเขาต้องรู้ว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ พวกเขาต้องมีวินัยและทำงานหนักอยู่เสมอ โมซาลาห์ Sky Sport พี แอล รายงาน ซามีม็อกเบลสายข่าวจากสื่อน้ำดีอย่าง บี บี ซี เปิดเผยว่า มาร์คเกฮีจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับคริสตัลพาเลส ขณะที่พาเลสก็จะไม่ยอมเสียนักเตะระดับเกฮีไปแบบฟรีๆในซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอน พาเลสมีแผนที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสองราย ซึ่งล่าสุดพวกเขาก็ได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัว เจ ดี แคนวอตมาแล้วหนึ่งราย ซึ่งการเซ็นสัญญาครั้งนี้อาจมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามจุดหมายปลายทางเดียวของนักเตะหากย้ายออกจากพาเลสก็คือลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้น ขณะที่โอลิเวอร์ กลาสเนอร์กุนซือพาเลสยืนยันว่าต้องการให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไป หากทีมหาคนมาแทนที่ไม่ได้ สามีบ็อกเบล บี บี ซี รายงาน Here we go โรม่าบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวคอสตาส ซิมิกัสในรูปแบบยืมตัว หลังลิเวอร์พูลได้อนุญาตให้นักเตะเดินทางไปตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยฝั่งโรม่าจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดจนถึงเดือนมิถุนายน ซึ่งซิมิกัสเองก็ตื่นเต้นกับความท้าทายครั้งนี้มาก Breaking จิโอวานนี่ เลโอนี่ น้องซุปเปอร์แมนสุดหล่อของพวกเรา ถูกเรียกติดทีมชาติอิตาลีเป็นครั้งแรก นี่คือเกิดขึ้นหลังย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเดือนกันยายนนี้ อาร์เซนอลสอยอิงกาบิเย่ ซิมิกัสไปโรม่า อัปเดตข่าวเดือนตลาดนักเตะ สามสิบ สิงหาคม หกแปด ตลาดนักเตะช่วงโค้งสุดท้ายคึกคักสุดๆ โดยเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา มีการปิดดีลกันเพียบเลย ซึ่งก็รวมถึงอาร์เซนอลและเชลซีที่ต่างกำลังจะได้แข้งใหม่อีกแล้ว ขณะที่อันเดรส เปเรล่าล่าสุดกับบราซิลเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่จะเป็นกับสโมสรใดนั้นเราไปดูกัน Official Tottenham Hotspur คว้าชาวีซิมอนกองกลางตัวรุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์จาก เอล บี ไลซิบราคา หกสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันสามสิบ Official Crystal Palace คว้าเยเรมี ปิโน ปีกชาวสเปนิชจากวิลลาริอัลด้วยราคา สามสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันสามสิบ Official โบรุเซียดอร์ทมุนด์คว้าฟาบิโอ ซินวา กองหน้าชาวโปรตุเกสจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ด้วยราคา ยี่สิบหก ล้านยูโร หรือประมาณ เก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันสามสิบ อาร์ เอส เอ็ม โรม่าบรรลุข้อตกลงยืมตัวคอสตาส ซิมิกัส แบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของลิเวอร์พูลมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมช่วยจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะแบบเต็มจำนวนตลอดสัญญายืมตัว ฟาบิซิโอ โรมาโนรายงาน เชลซีบรรลุข้อตกลงกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับดีลยืมตัวฟากุน บัวอานนเตะ กองกลางตัวรุก ดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินา มาใช้งานหนึ่งฤดูกาลแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาด เดวิด ออสตีน รายงาน อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับบาเยิร์นเลเวอร์คูเซนได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับดีลยืมตัว เปียเอโร อินกาปิเย่เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอิกวาดอร์มาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาที่ราคา ห้าสิบสอง ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท พร้อมให้สิทธิ์ ห้างขายยาได้รับเงินส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์จากค่าตัวการย้ายทีมครั้งต่อไปของนักเตะด้วย เดวิด ออสตินรายงาน นอตติงแฮมฟอเรสต์บรรลุข้อตกลงคว้าตัวจอห์นวิกเตอร์ ผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียน ของโบตาโฟโกได้เป็นที่เรียบร้อย โดยขั้นตอนการตรวจร่างกายนักเตะจะมีขึ้นภายในสุดสัปดาห์นี้ ฟาบิซิโอ โรมาโนรายงาน คริสตัลพาเลสมีความสนใจที่จะดึงคริสตอฟ บอมการ์เนอร์ กองหน้าทีมชาติออสเตรเลียของ เอล บี ไลซิบมาเสริมแนวรุก สกายสปอร์ตรายงาน อาร์ เอส โมนาโกมีความสนใจที่จะดึงเด็กเก่าอย่าง อักเซล ดีซาซิ กองหลังชาวฝรั่งเศสกลับมาจากเชลซี แต่อาจจะต้องแย่งชิงกับแอสตันวิลล่าและบอร์นมัธที่ต่างอยากได้ตัวแนวรับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเช่นกัน ฟุตเมอร์คาโตรายงาน อเล็ก ออกซ์เลด แชมเบอร์เลน อดีตกองกลางลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่เพิ่งยกเลิกสัญญากับเบซิกตัสสดสดร้อนๆ กำลังได้รับความสนใจจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ บี บี ซี Sport รายงาน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ